วันนี้เราจะมาพูดถึงใช้มือถือแทนรีโมทในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้เคยมีคนถามไม่ได้ทำอ่ะมาทำกันตอนนี้มา อันนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในเครื่อง Xiaomi ไม่เห็นในยี่ห้ออื่นนะ อันนี้เราใช้โทรศัพท์เป็นรีโมท แต่จะประสบความสำเร็จสักเท่าใด อันนี้ขึ้นกับวาสนาและที่สำคัญ มันใช้เป็นรีโมทอะไรได้บ้าง อ่ะเราก็ต้องค่อยๆไปดูแล้วเวลาจูนเจินมันจะทำยังไง อันนี้ต้องบอกก่อนว่า คุณจะใช้โทรศัพท์มือถือเสี่ยวมี่เป็นรีโมท คุณจะต้องจูนคลื่นความถี่ก่อนนะ อ่ะเพื่อให้มันเพื่อให้มันรู้จักกันก่อนพี่ ไม่ใช่เปิดมาปุ๊บคุณจิ้มได้ no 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 มันทำไม่ได้พี่ อันนี้ต้องจูนก่อน แล้วจูนแล้วจะได้แค่ไหนอ่านลองไปดูแล้วพี่ อันนี้ต้องบอกว่า ผมก็มีเครื่องให้ลองไม่มากนักหรอก ผมมีผมมีเครื่องเสียงอยู่เครื่องเดียวก็คือ Harman Kardon นะนะเป็น receiver อ่าเป็นเครื่องขยายเสียงนั่นแหละเออประช่างมาเถอะ เราก็จะมาทดสอบ อันนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ต้องเข้าไปดูสิ คุณต้องไปหาไอคอน ไอคอนก็คือนี่ ไอคอนคือที่มันชื่อว่ารีโมทมี่ อันนี้เนี่ยไปหาออกมาใช้งาน ก็ใช้กดไปบนไอคอนนี่แหละ กดจึกลงไป มันก็จะเริ่มทำงานถามก่อนเลยว่า คุณโอเคใช่ไหมต้องต้องไปยอมรับตกลงเงื่อนไขเขาเนี่ยนะพี่ อ่ะ มาก็ต้องยอมรับสิ จะใช้งานไม่ยอมรับได้หรืออ่ะแล้วเราก็อะไรอีกล่ะอืมต้องเข้าถึงตำแหน่งด้วยเหรออ่าอนุญาตเข้าแอปก็พออ่ะ แล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพสื่อไฟล์ มันเกี่ยวกับรูปภาพด้วยเหรอรีโมทอนุญาตอ่ะเดี๋ยวไม่อนุญาตมันไม่ให้ทำอ่ะนะอ่ะอันนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง มาถึงก็บอกเพิ่มรีโมทเลยเหรอ ไหนลองกดเพิ่มรีโมทสิปุ๊บไปเลยเป็นไง อ่ะกดเพิ่มรีโมทปั๊บเขาก็จะถามว่าคุณจะเพิ่มรีโมทอะไร อ่า เพิ่มรีโมทอะไรไหนดูซิมี มีทีวีใช่ไหมอ่ามีมีทีวีของมี่กับทีวีที่ไม่ใช่ของมี่อ่าค่ะครับผมแล้วก็กล่องกล่อง set-top box นะ พวกกล่องสัญญาณดาวเทียมอ่ะเออแล้วก็มีพวกแอร์พัดลม กล้องสมาร์ทโฟนไหมไอ้ไม่ใช่กล้องกล้อง smart ประมาณว่ากล้องที่ที่มันมีรีโมทก็สามารถนะไอ้กล้องที่มันใช้รีโมทกดก็อ่ะอ่ะเอาให้พอ แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณ เอ วี เครื่องเล่น ดี วี ดี โปรเจคเตอร์ ทีวีดาวเทียมเหรอ มีจีนด้วย โอ้จีนโดยเฉพาะแล้ว แล้วก็มีกล้อง เอ๊กล้อง smart กับกล้องธรรมดานี่มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยอ่ะอ่ะเราก็ต้อง เอาตัวรับสัญญาณ เอ วี สิเพราะเราเป็นเครื่อง receiver นี่อ่ะกดลงไป เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะถามยี่ห้ออ่ะก็จะมียี่ห้ออะไรสารพัดให้คุณเลือกเนี่ยนะอ่าโอ้โหบานเลยก็จะมีอันนี้ Harman Kardon เราอยู่นี่ แล้วก็จะมี Denon Pioneer Sony Yamaha อ่ายี่ห้อใหญ่วะเนี่ย <laughs> เลยยี่ห้อ Bose เออช่างมันเถอะอามาเรา Harman Kardon นะนะพี่อันนี้พี่จะใช้งานอะไรพี่ก็กดลงไปนะพัดลมพี่ก็กดปั๊บมันก็จะให้เลือกยี่ห้อนะกดย้อนกลับอ่าสมมุติเราไปกดพัดลมก็จะถามยี่ห้อว่ายี่ห้อพัดลมอ่ะยี่ห้ออะไร ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ยี่ห้อพัดลมมี สาม เอ็ม ด้วยเหรอเดี๋ยว โอ้โห ไหนรูดดูสิ โอ้โห นี่มันมีกี่ยี่ห้อเนี่ยโอ้มีเจแปนเนี่ยนะอ่ะไม่รู้อะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้พี่ไปเลือกเอาละกันอันนี้ก็จะมียี่ห้อหลักๆก็จะอยู่แถวๆนี้เนี่ยนะ Pioneer ยี่ห้อ Pioneer เนี่ยนะ Panasonic เอ่อโอ้โหพี่ เออช่างมันเถอะเราไปไปไปไอ้ receiver เราดีกว่าโอเค เอาวิธีจูนเราก็กดลงไปบนยี่ห้อของเราที่เราต้องการแต่ถ้าไม่มีคุณก็ไปไล่หาเอาก็แล้วกันโอ้โห บานเลยช่างมันเอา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 ตรงนี้ก่อนอ่ะแล้วเราก็จากนั้นเราก็มากดปุ่มนี้เพื่อจูนสัญญาณหาคลื่นอ่ะกดแช่มันใช้กดแช่เอาเนาะน่าจะมีทั้งหมดหกช่องคลื่นสัญญาณอ่ะเรามาลองกดแช่ดูก่อนจึ๊ก แล้วมันก็จะค่อยๆไล่เรียงไป นะสองใช่ไหม สาม สี่สี่หรือยังไม่สี่ซ้ายสี่โอเค อ่ะรอมันจนครบหกนี่แหละแล้วเราจะมาลองทดสอบทุกช่องคลื่นสัญญาณดูว่ามันเหมาะกับอันไหนอ่ะพอหกปั๊บปล่อยอ่ะโอเคหลังนั้นเราก็กดเอาหกเลยก็แล้วกันกดจึ๊ก อ่ะมันเปิดแล้วแฮะ อ่ะเปิดเครื่องแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเค แล้วเราก็จับคู่อ่าได้ยินเสียงแล้วเห็นไหมอ่าเราเปิดเครื่องแล้วจับคู่จับ มาดูว่าทำอะไรได้บ้างไหนลองมากดปุ่มปิดเสียงดูซิปิดได้ไหม น่ะปิดเสียงได้อ่าแล้วเราก็มาเปิดเสียงตรงนี้อ่าเปิดได้เนาะ ไหนลองดูว่าตรงนี้มีปุ่มเมนูเนี่ยมีเมนูไหมอ่ากดลงไปในเมนู จึก จึก กดโอเค กดซ้ายกดขวากดบนกดล่างปุ่มนี้ไม่ทำงานไม่ทำงานเนาะอันนี้ก็ไม่ทำงานโอเคอ่าเราลองมาเพิ่มเสียงลดเสียงไหนลองลดเสียง อ่าลดเสียงทำงานอ่าเพิ่มเสียง อ่า เพิ่มเสียงทำงานอ่าลดเสียงทำงาน อ่าเบาเสียงหน่อยเดี๋ยวมันรบกวนเราโอเค อ่ะหลังนั้นเรามากดปุ่ม power ดูซิทำงานไหม ไม่ทำงาน ไม่ทำงาน ปุ่ม power เราไม่ทำงาน <laughs> อ้าวทำไมปุ่ม power มันได้แต่เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power ไม่ทำงาน โอ้พี่อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยรีโมทของตัว receiver Harman Kardon ตัวนี้มันมีรายละเอียดเยอะนะ หมายถึงว่ามันสามารถกด ตั้งค่าอันนู้นอันนี้อันนั้นได้ แต่ว่า ในนี้มันไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย นอกจากเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียง power ก็ใช้ไม่ได้ อ่า เราลองกดย้อนกลับออกไป อ่า เราไปย้อนกลับ อ่า ไม่ได้ดิ เดี๋ยว เอา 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 เข้า เข้ามาก่อน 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 เราก็ไปกดจุดสามจุดข้างบน นี่ แล้วเราก็ไปกดคำว่าแก้ไข อ่า เราลองแก้ไขเนาะ
เขาอยากไล่เราออกก็ไล่เลยเราก็ไปหาที่ใหม่ได้
อ่า เพ่ มันไปที่ไหนล่ะ งานงอกเลย ไหนลองจับคู่อีกครั้งดูก็ได้ อ่ะ มาจับคู่อีกครั้งมา อ่ะ จับคู่ โบนึกว่าจะแก้ไขได้ อ่า แล้วเราลองกดตรงนี้ อ่า เราไปที่ไม่ต้องกดก็ได้มั้ง เราลองอันนี้เลยไหม อิช เดี๋ยวนะ อ่า อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง
เราก็ทำธุรกิจที่สนุก
อันที่หนึ่งมันไปไหม เดี๋ยวเนาะ อันที่หนึ่งไปไหม โอ้ย อันที่หนึ่ง อ่ะ กดตรงนี้ก็ได้ อ่ะ มาน่าจะอันนี้แหละ อ่ะ มาแล้วเราก็กดคำว่าใช่เนาะ อ่ะ กด อือ โอ้ย ยากกว่าที่คิด อ่ะ ปิดเครื่องไปซะแล้ว โอเค ไหนเรามากดปุ่ม power เปิดปิดได้ไหม ไม่ทำงาน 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 ในช่องที่หนึ่งไม่ทำงาน กดออกมา ไปกดจับคู่อีกครั้ง แล้วเราก็มากดเป็นช่องที่สอง จึก ให้มันเป็นเลขสองขึ้นมา นี่สองทับหกนะ อ่ะ แล้วเราก็กดเปิดปิด แล้วกดคำว่าใช่ อ่า มันเปิดเครื่องอีกแล้ว อ่ะ ไหนดูซิ มันจะทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไหม ปิดเสียงได้ไหม อันนี้ปิดเสียงได้ เปิดเสียงได้
เพื่อที่จะมีเงินเดือนมาซื้ออาหาร
แต่ว่าเพิ่มลดเสียงไม่ได้ ช่องที่สอง กดปุ่ม power ซิ ทำงานไหม อ่า ปุ่มใช้ช่องที่สอง ปุ่ม power ทำงานนะ อ่ะ ปุ่ม power ทำงาน ปิดเสียง เปิดเสียงได้ แต่เพิ่มเสียงลดเสียง ไม่ได้ อ่ะ ดู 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 ดูเขาทำ <laughs> จับคู่ใหม่ ช่องสองไม่ได้ เอาช่องสามก็ได้ อ่ะ มากดใหม่ช่องสาม อ่า ให้มันเป็นช่องสามนะ แล้วเราก็มากดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ อ่า กดลงไป จึก แล้วกดคำว่าใช่ อ่า เราช่องสาม อ่า ดูช่องสามทำอะไรได้บ้าง กดปุ่ม power สิ ปุ่ม power ไม่ทำงาน ลำพังแค่เริ่มต้นปุ่ม power ไม่ทำงานก็จบแล้วพี่ โอเค จับคู่ ทดสอบให้หมดเลย เดี๋ยวจะหาว่าไม่หมด อ่ะ มา มา เอาใหม่ อ่ะ ช่องที่สี่เนาะ แล้วก็กดปุ่มจึก แล้วกดคำว่าใช่ จึก อ่ะ แล้วลองกด power ทำงานไหม power ก็ไม่ทำงาน ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปิดเสียง เปิดเสียง power ยังไม่ทำงาน แล้วไม่ทำอย่างอื่นได้ที่ไหน กดจุด เอาใหม่ จับคู่ใหม่ แล้วเราก็ไปเลือกช่องที่ห้า เดี๋ยวห้าสิไม่ใช่หก โอเค ช่องที่ห้า แล้วก็กดอันนี้ อ่ะ กดจึก กดคำว่าใช่ เครื่องก็ไม่ติด ก็ปุ่ม power ก็ไม่น่าจะทำงาน ไม่ทำงาน ไม่ทำงาน โอเค โอ้ยนะ ก็อย่างที่เห็น คือเรา เจอจูนสัญญาณทั้งหมดมีหกช่องจูนจนหมดแล้วใช้ทุกหกช่องไม่มีช่องไหน สมบูรณ์แบบอย่างมากก็ได้แค่เปิดปิดเครื่องแล้วก็ปิดเสียงเปิดเสียงช่องที่สองแค่นั้นเองช่องอื่น ช่องอื่นไม่ได้อ่ะช่องช่องที่หกมันได้แค่ เปิดเสียงปิดเสียงได้เพิ่มลดเสียง แบบว่าเปิดปิดเครื่องไม่ได้โอ้ยนะอย่างที่ว่าเลย อ้าวก็ ของคุณเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เป็นที่เป็นรีโมทอ่ะแนะนำว่าให้ลองทดสอบดูเพราะว่ามันมีหลายอย่างให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นพัดลมเป็นแอร์เป็นอะไรไปที่มันใช้รีโมทอ่ะมันเอาไปลองเอาไปจูนดูเอาไปจูนดู แล้วมันจะใช้ได้ไหมแต่สำหรับผมมี teleceiver อย่างเดียวอ่ะมันไม่มีอย่างอื่นให้ลองเพราะฉะนั้นเนี่ยลองได้แค่อย่างเดียวแต่ถ้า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 จะเป็นพัดลมหรือแอร์อย่างนี้นะก็อาจจะแค่แค่เปิดปิดเครื่องก็มันก็โอเคแล้วใช่ไหมอ่าเราก็ทำจากเครื่องเรา จากเครื่องมือถืออาจจะ work พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ของผมมันไม่ได้อ่ะรู้สึกว่าไม่ครบอ่ะนะคุณคือ สรุปก็คือมันไม่สมบูรณ์แบบอ่าเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นรีโมทที่เขาว่างั้นนะนะพูดพูดอะได้ดีแต่ว่าพอลองจริงๆอ่ะมันไม่ได้อย่างที่คิดเออมันจะได้อย่างมันมันอาจจะเหมาะกับบางอย่างก็ได้นะมันอาจจะไม่เหมาะกับเครื่องเสียงผมก็ได้ <laughs> มันมันอาจจะไปเหมาะกับอะไรบางอย่างที่บ้านคุณก็ได้ถ้ามันเผื่อฟลุกนะมีวาสนาใช้งานได้ดีก็โอ้โหโชคดีไปอนุโมทนาสาธุ <laughs> ก็เอามาฝากประมาณนี้สำหรับรีโมทในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า ซึ่งมันมีใน Xiaomi ทุกเครื่องแหละลองไปจูนใช้งานดูเถอะดีไม่ดี คุณเป็นคนตอบสำหรับผม ไม่อะ <laughs> มันไม่ work ไม่ work อย่างที่คิดแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ